สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ โอเคนะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหล1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 นะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก ประจำในวันอาทิตย์ที่ 11 กันยายน 2565 นะครับ แรม 2 ค่ำเดือน 10 ปีค้านขาน ในวันนี้สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ ที่ดีจริงๆนะครับ ก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้ จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะครับนะ โอเคนะแหม วันนี้เนี่ยนะ <laughs> ดูดวงมาราธอน แหมคิวมาต่อ <laughs> นะรอเนี่ยโทรไลน์กันสนุกสนานเลย เป็นสิบสิบคิวเนี่ย นะพอสายนี้เสร็จสายนี้เสร็จมาในคนนี้เรื่องนี้เรื่องนู้นเรื่องนั้น คนนี้ลูกค้า VIP คนนี้เป็น อะไรนะสปอนเซอร์ <laughs> คนนี้เป็นขาประจำ มากันต่อกัน ยาวเหยียดเลย นะเพราะฉะนั้นก็ปัญหาแต่ละคนก็ <laughs> แตกต่างกันออกไป นะบางคนเนี่ยอีกไม่กี่นานเนี่ยก็จะได้เงินได้ทองแล้ว <laughs> รอแป๊บหนึ่ง นะอีกไม่นานนะครับเพราะตามดวงชะตายังไงก็ดีนะและอาจารย์ก็ได้ทำคลิปพิเศษไปแล้ว ให้คุณไปดูได้เลย นะครับที่ว่าจะมีโชคลาภเนี่ยนะคือดูแบบโดยรวม นะครับหมายถึงเนี่ยนะ ตามวันที่บอกเนี่ย คุณสามารถเสี่ยงโชคได้ มันมีโอกาสที่คุณจะแบบว่าเฮ้ยวันนี้วันดีเว้ยจิตใจคุณเนี่ยก็ตั้งมั่นสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนึกแต่ในสิ่งที่ดีก็ขอเกาะโชคลาภ วันดียังไงก็ดีไม่ต้องห่วงประสบความสำเร็จแน่นอน นะในดวงชะตาเนี่ยขอให้รวย นะครับปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็เยอะแยะนะบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการงาน บางคนการเงินบางคนก็อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของความรัก นะ คือมันมีลูกค้าบางคนก็ อาจจะเป็นคือระดับ ก็ใหญ่โตนะเป็นข้าราชการนะก็ คือบางที <laughs> แหมก็พูดได้บางส่วนเท่านั้น นะคืออย่างเงี้ยไอ้คดีอะไรนะของพิงกี้เนี่ยฟอเรสเนี่ยโอ้โหคือมันหลายองค์กรมาก ความเสียหายมหาศาลมาก นะ นู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับคือที่อาจารย์ได้ฟังมานะที่อาจารย์คุยเนี่ย นะก็ ร่วม700-800 ล้านครับ <laughs> นี่จะทำปาการฉไล <laughs> คือไม่ใช่ของตัวเองคนเดียวนะของคนอื่นอีกต่างหาก นะไปดึงเพื่อนฝูงนู่นนี่นั่นมาคนนั้น10 ล้านคนนี้20 ล้านคนนี้30 ล้าน นะ คือมันหลายล้านมาก แล้วมันประจวบกับ ต่างประเทศอีกต่างหากต่างประเทศก็มีนะมหาศาลเลยนะครับเพราะว่ามันโห มันแบบสุดๆเลยมีปัญหานะเวลาที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับอย่างเช่นบางคนเนี่ยไปเปิดหุ้นเนี่ย นะ เรื่องเงินอะไรออนไลน์เนี่ยนะเขาเล่าให้ฟัง จำได้บ้างเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง นะ <laughs> ตอนแรกก็เปิดแบบถูกต้องอะ ทุกอย่างไง นู่นนี่นั่นลงทุนไปเปิดต่างประเทศนะอะไรต่างๆเนี่ยเช่นซิปหมกซิปแม็กอะไรนะ พอเข้าใจนะแต่ว่าคือบางทีเขาตอนแรกดีอ่ะแต่พอลงทุนไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เศรษฐกิจต่างประเทศมันลงไง ปึ้ง นะเงินต่างประเทศก็ถอนออกไป มันก็เลย <laughs> ขาดทุนไง มันก็เลยเจ๊งมันก็มีปัญหานู่นนี่นั่นก็ ยังต้องยาวแก้ไขปัญหากันต่อไปอนาถรอยทยอยใช้หนี้ใช้สินนู่นนี่นั่นโหมัน 700-800 ล้านเนี่ยมันก็ คือต่อให้คุณถูกลอตเตอรี่ของไทยก็ไม่พอนะ ถูกรางวัลที่1แจ็คพอตเอ้า ถูก3ตัวด้วยเอาหน้าหลังหลังหน้าบนล่าง โตทั้งโตทั้งเต็ง <laughs> ก็ไม่พอ มีทางเดียวเนี่ยคุณจะต้องไปถูกนู่นน่ะ ลอตโต้ต่างประเทศใช่ไหมโอ้โห มันคือความเสียหายเนี่ยมันมหาศาลมากเลยนะ โอ้โหจากที่ฟังมานะ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์ฟังมานะก็อย่าเชื่ออะไรมากนะก็มาเล่าให้ฟังที่เข้าใจบ้างก็ไม่เข้าใจบ้างนะแต่ว่าไอ้700-800 ล้านนะ อันนี้ของจริง นะมาชวนกันมามันก็เป็นลูกโซ่กัน นะอันนี้ เดี๋ยวต่อมานะจะมาพูดถึงในเรื่องของแรม2ค่ำความฝันนะ แรม2ค่ำเนี่ยความฝันจะเป็นจริงใน3วันข้างหน้า รีบรีบฝันเลย นะจะเป็นจริงนะครับ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ การนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอาทิตย์ นะชนะศัตรูนะครับสระหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืนตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืนนะตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรู ทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉม ในดวงชะตา นะ <coughs> แล้วก็ มีอีกเรื่องนึง เล่าให้ฟัง นะคืออย่างนี้มีคนมาถามอาจารย์ว่าอาจารย์ เรื่องการเมืองนะตกลงว่าบิ๊กตู่กับบิ๊กป้อมเนี่ยทะเลาะกันจริงไหมโธ่ โธ่ <laughs> มันขึ้นอยู่เกมจะไปทางไหน นะคือ3ปอเนี่ยรู้กันอยู่ นะรู้ยังอยู่รู้กันอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก ไม่ได้ทะเลาะกัน อันนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสภาพแวดล้อม บริวารนู่นนี่นั่น เพราะดวงชะตาของเมืองไทยเนี่ย <coughs> นะดวงเมืองเนี่ยไอ้ข่าวล่ำข่าวลือนี่เยอะแยะ มันมีอยู่แล้วแหละ นะ แล้วก็อะไรนะ ละคร นะ <laughs> อะไรที่มืดๆเทาๆลึกลับซับซ้อนเนี่ยมันเยอะมากนะ ระวังการถูกหลอกนะคือถ้าใครที่แบบว่าเป็นนักการเมืองซึ่งซื่อๆอะไรเข้าไปนะให้ระวังโดนหลอกด้วยเช่นกัน นะบางทีคุณอาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์นู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่3ปอเนี่ยเขาไม่ได้ทะเลาะกันหรอก เขารู้กันดีอยู่แล้วแต่เกมมันจะไปทางไหนอะใช่ไหม นะแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญก็ รู้ๆอยู่นะทำไม60ก็62 <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่นะ อันนี้ต่อมาพูดถึง นะ เสี่ยงการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ <coughs> สาธุ พุทธสังมิ นาชาลิติพระศรีวดีเถระภารัง สัพพะละพังประสิทธิเตระเมสาธุ ใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้รวยสมหวังณบัดนี้เธอสาธุ รวย มณีแดงจันจันจาจันมาทะจริงจานะต่อมาได้ CMC ใบที่76ช่วงชะตาของท่านในช่วงนี้นะครับ ชีวิตเนี่ยนะมีความยากลำบากยิ่งนัก นะคิดทำสิ่งใดก็ต้องฟังคำแนะนำ ของผู้ใหญ่ถึงจะดี นะครับ นู่นนี่นะสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนะแต่คุณจะต้องอดทนรอคอยสักระยะหนึ่ง ในด้านของความรักคุณเนี่ยคุณต้องมีความกล้าหาญมีความมุ่งมั่น นะครับคุณจะพบกับความสุข พูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้ จะสำเร็จรุ่งเรืองราบรื่นด้วยดีนะครับ มาพูดถึงดวงชะตาการสมัครงาน ท่านคงต้องรอคอยไปสักระยะหนึ่ง มาพูดถึงดวงด้านคะแนนสอบก็ถือว่ายังไม่ดีนัก นะครับดวงชะตาด้านสุขภาพเนี่ยอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ อาจจะยังไม่ทราบสาเหตุ นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นอาการเจ็บป่วยเรื้อรัง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรักษาให้ถูกวิธี นะครับคุณจะปลอดภัยโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคทางสมอง ท้องช่วงล่างนะ แล้วก็โรคติดต่อ โรคติดต่อนี่มันอะไรวะ โรคแบบฮัลโหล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  <laughs> ที่ว่าติดต่อนะ แหมโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ พอดีอาจารย์เผลอๆไปดูใน Facebook มา มันจะมีโผ นะก็เรียกว่าอะไรนะโพ หรือเป็นอะไรเนี่ยที่เขาวัดผลมาเนี่ยนะ เกี่ยวข้องกับ มหาเศรษฐีใช่ไหม ของไทยเราเนี่ยนะมีตระกูลอะไรมั่งนะมีของ CP ใช่ไหมที่อะไรนะเจ้าสัวชี CP นะนู่นนี่นั่นเนี่ยนะ อุ้ยอาจารย์ก็ดูอายุเจ้าสัว CP ใช่ไหมโอ้โห80กว่าแล้ว80เท่าไหร่จำไม่ได้นะพี่ นะก็80ขึ้นนะ83บอกแล้วจำไม่ผิดนะอุ้ยอายุยืนนะ คนรวยเป็นเศรษฐีพื้นฐานดวงดีเนี่ยมักอายุยืน นะอาจจะถึง100เลยก็ได้ใช่ไหม คืองี้ถ้าดวงชะตาเมืองเนี่ยดูจากดวงเมืองเนี่ยนะคือดาวพฤหัสบดีเป็น วินาศอยู่เนี่ยนะครับก็สุขภาพก็ต้องดูแลนิดนึง แต่พอปีหน้า คือถ้าผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ก็คงผ่านได้นะ ไปจนถึงปีหน้าเนี่ยพฤหัสบดีทับเนี่ย โอ้โหอันนี้ยาวเลย ตนุกดุมภาสัชชาพันธุปุตตะ กว่าจะถึงอาริใช่ไหมสุขภาพร่างกายก็อาจจะเจ็บป่วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุก็ยังยาวยืนยาวต่อเนื่องนะไม่ว่าจะคือผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะยังดียาวไปจนถึงโน่นแหละ5 ปีเต็ม นะสมมุติ เจ้าสัวใช่ไหม83ใช่ไหมก็บวกไปอีกสิ83 84 85 86 87 88ใช่ไหม90ก็ไปลุ้นกันช่วงปีนั้น <laughs> พฤหัสอยู่อะไร ถ้ายังผ่านไม่ได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห รับรองไม่ต้องห่วงถึง100แน่นอน แหมนะคืออันนี้คือเปรียบเทียบนะอธิบายให้ฟังว่าจากอิทธิพลดาวพฤหัสเนี่ยเป็นอยู่ในภพที่เสียเนี่ยต้องระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนู่นนี่นั่นการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย นะ <laughs> บางทีเผลอๆนะป่วยทั้งบ้านเลย ป่วยทั้งบ้านนะป่วยมาแล้ว คือของอาจารย์เนี่ยบอกได้เลย ไม่ใช่โควิด คือที่ป่วยเนี่ยเป็นโรคประจำตัว นะแล้วที่มันอาจจะนานหน่อยเพราะว่าอายุมากแล้วธรรมดา นะแล้วก็ชอบนอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอกลางคืนเนี่ยตีหนึ่งตีสองเนี่ยนะยังกินปับเปี๊ยะอยู่เลย <laughs> ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะ นั่นแหละแหมท่านมหาเศรษฐีบอกว่าแหม ถ้ามีโชคลาภขายที่ขายทางได้นะโอ้ยจะส่งขนมเปี๊ยะยัดไส้ทองให้อาจารย์แหม หวานเลยทีนี้ ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่ไอ้จ๊ะ <laughs> เกินปุยมุ้ยนะโอเคอันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของ ตามวันเกิดนะ ผ่าดาว today นะครับ นะเพราะฉะนั้นอาจารย์เนี่ยงดน้ำแข็งนะพยายามฝืนใจมากฝืนใจงดน้ำแข็ง กินแต่กาแฟร้อน <laughs> คือเสมหะมันเยอะมากอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือถ้าใครป่วยเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยให้คุณระวังเลยคือการระบบทางเดินหายใจเนี่ย นะปอดนู่นนี่นั่นเนี่ยแน่นอนเลยคือเสมหะจะเยอะมากๆแล้วบางคนอายุมากเดี๋ยวเสมหะเนี่ยมันจะเหนียวข้น แล้วมันจะทำให้หายใจลำบากไง นู่นนี่นั่นเนี่ยนะ อันนี้จะพยายามกินกาแฟร้อนให้ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ฝืนนะฝืนนะพยายามนะแต่อาจจะไม่ถึงนะ <laughs> ลองดูนะลองดู แล้วมาพูดถึงในเรื่องของสี สีที่ควรเว้นให้เว้นสีฟ้าไม่ดี นะครับเพราะว่าฟ้าเป็นกาลกินีสัญจรเนี่ยนะ ระวังปัญหาเรื่องความรักการเงินมีรายจ่าย นะครับถูกฉินนินทานู่นนี่นั่นนะสาราตอแหลตอหลดตอแหลอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้ยคนตอแหลมันก็แล้วแต่นะมันก็เรียกอยู่กับคนในระดับนะตอแหลก็ต้องอยู่กับคนตอแหลได้นะมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยนะครับสีที่ดีก็จะมีสีแดงสีเขียวสีชมพูสีม่วงสีดำเป็นต้นนะ สีที่ดีที่สุดในวันนี้ ก็คือสี เขียวนะเขียวดีสุดนู่นนี่นั่น นะครับสีรองลงมาคือสีม่วงได้นะม่วงก็ได้ดำก็ได้ นะครับอัญมณีก็คือหยกมรกต ออกเขียวเขียว ผิวเขียวไม่ใช่เหมือนเดอะฮักนะคนละอย่างไงเป็นเดอะฮักตัวใหญ่ เวลาโกรธเนี่ยตัวมันใหญ่ มี adventure เป็นจู้ นะ คือจะไปดู The Hulk ของปี 90 มาแล้วนะดูย้อนเลย ดูย้อนสมัยก่อนนะ สมัยก่อนโอ้แหมมัน adventure มันก็มาตั้งแต่โบราณนะก็อดซิลล่า นะไดเรนเจอร์จูเรนเจอร์นะเทอร์โบเรนเจอร์ดูหมดแล้วนะ <coughs> อันนี้ เพราะฉะนั้นต่อมานะครับมาพูดถึงในเรื่องของทิศที่ดีก็จะมีทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะ เพราะฉะนั้นมาพูดถึงตามวันเกิดดวงคนที่ไม่ดีคนเกิดวันศุกร์อย่างที่บอก นะศุกร์อยู่ไหน ศุกร์อยู่ราศีสิงห์ครับ เล็งชาวลัคนาราศีกุมครับ มีคนนินทาคุณอยู่ครับ ไม่รู้ว่านินทาอะไรมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสิงห์เนี่ยนะ ก็อาจจะเป็น งาน <coughs> ประมาณนี้คนมีระดับคนมีชื่อเสียง นะแล้วก็ เพื่อน งานกับเพื่อนนะแล้วก็ ราศีกุมก็ ธนุกุลภาสชาพันธุก็น่าจะเป็นญาติพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่เป็นธรรมดา นั่น เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่าไปคิดมากต่อสิ่งใดนะ อันนี้ <coughs> ก็ ต่อมานะครับคนที่ดีที่สุดก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางวันพุธกลางวันดีครับ ดีนะใครดีมั่งโอ้ยสิงห์ก็ดีเว้ย <laughs> ดาวเสียมันมีทั้งดีทั้งเสียนะ ในดวงชะตาเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ คนเกิดวันพุธดีประสบความสำเร็จมีโชคลาภนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การติดต่อเจรจา นู่นนี่นั่นนะครับก็จะประสบความสำเร็จต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์อาจจะให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับต่อมน้ำเหลืองตับไตกระเพาะอาหารลำไส้นะแล้วก็สายตาเบาหวานต้องระวังไว้นิดนึงนะ บอกมีลำไส้แม้พูด นะจงใจพูด จงใจพูดให้คุณสะดุดเอ๊ะ <laughs> นะหลายอย่างเนี่ยบางทีพูดให้คุณคิดนะ ถ้าคุณแบบมีสตินะเวลาฟังเอ๊ะเราอาจารย์พูดอย่างนี้แสดงว่าคุณมีสติ มีสติมีปัญญามีความรู้มีคุณธรรมใช่ไหมแต่บางคนคุยฟังขาดสติลำสายกูก็สายตามเว้ย <laughs> อันนี้ไปใหญ่เลยทีนี้ นะแหมนี่คือบางครั้งเนี่ยนะ ในการลองใจคนเนี่ยนะหลายคนมาดูดวงเนี่ยคืออาจารย์ก็จะลองใจไปนะเวลาพูดไปอย่างเงี้ยปฏิกิริยาคุณเป็นยังไงบ้างคุณมีศีลมีธรรมไหม คุณคิดได้ไหมหรือคิดไม่เป็นคิดไม่ออกใช่ไหมพอพูดไปว่าคุณคิดได้เว้ย แล้วคนก็แปลกว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ถึงได้บอกแปลกๆอะไรมาเนี่ยนะแนะนำนู่นนี่นั่นใช่ไหมแสดงคุณมีสติเนี่ย ต่อมาอันนี้ มาพูดถึงไหนแล้ววะเนี่ย <laughs> อ๋อเหม่งจ่ายเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยนะครับถึงคนเกิดในวันอังคารถือว่าดวงคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะในดวงชะตาคุณเนี่ยต่อมาคนเกิดในวันเสาร์มีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จสมหวังดี นะครับเงินเข้านะ คนเกิดวันพฤหัสก็จะเหนื่อยนะครับต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามถึงจะประสบความสำเร็จนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนคุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี นะจากผู้หลักผู้ใหญ่นู่นนี่นั่น นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยว ต่อมาเลยนะจะมาพูดถึงในเรื่องของดวงดาว ดาวใดเดอดง นะดาว เพราะฉะนั้นดาวเสาร์ยังไม่ดีนะครับ คือ ต่อให้เสาเดินหน้านะถ้าเสาเดินหน้าก็ยังเสียอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ดีจริงๆก็ต้อง นู่นแน่ นะพอ สิ้นประมาณ20 24 26 28จำไม่ได้นะ ประมาณนี้แหละนะก็ไปดูในคลิปเอา นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกายน <coughs> นะ พอธันวาก็เสาร์ก็ติดพิษ <laughs> มันจะกันดาวไปอีก ใช่ไหมก็อาจจะปีใหม่แล้วนับปีใหม่ไปเลยก็ได้ปีใหม่อะไรอะไรก็ดีนะครับในดวงชะตาเนี่ยนะ <coughs> ก็ต่อมาจันทร์ย้ายตี 3:21 นาทีจันทร์ก็เข้าสู่ราศีมีน เล็งชาวลัคนาราศีกัน นะครับอยู่ในเรือนพฤหัสมีได้เสียแน่นอนไม่รอดเสร็จแน่ ดูแลตัวเองนะซิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอนะ ต่อมาดาวจันทร์ติดพิษหน้า 9:40 นาทีพิษหน้าก็แล้วระวังในเรื่องของการมีแผลเรื้อรังรักษายาตกน้ำตกท่า นะครับตายแล้ว มีความสัมพันธ์ติดโรคจึงหากสมมติชิบหายนะ ต้องระวังนิดนึงนะ อันนี้ 9:40 นาทีไปถึงนู่นเนี่ย 15:35 นาที นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะติดต่อสื่อสารอะไรก็แล้วแต่นะ บ่าย 3:30มาแล้ว ติดต่อได้ดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวจะมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ ราศีเมษการงานมั่นคงดีไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่การเงินมีรายจ่ายความรักไม่ค่อยดี ระวังจะมีปัญหากับทะเลาะกับบริวาร นะครับนะชาวราศีเมษเนี่ยดวงคุณเนี่ยนะครับถ้าคุณมีปัญหาอุปสรรคอยู่เนี่ยนะ หลังวันที่8คุณจะดีขึ้น นะครับเพราะดวงคุณดีไม่ดีมาหลายวันแล้ว นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภราศีพฤษภดวงคุณเนี่ยนะครับในเรื่องของการงานเนี่ยก็ไม่ต้องรีบร้อนค่อยเป็นค่อยไป นะครับส่วนด้านการเงินของคุณเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าได้เงินนะ จะมีเงินเข้ามาประสบผลความสำเร็จ นะครับแต่ว่า <coughs> ดาวประจำตัวคุณไม่ค่อยดีนะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ราศีเมถุนดวงคุณการงานอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนให้มาก นะครับความรักก็ถือว่าดีอยู่ในดวงชะตา นะแต่ไม่ควรไว้ใจเพื่อนฝูงมากนัก นะครับมันจะมีทั้งดีทั้งเสียนะก็ต้องระมัดระวังรอบคอบไว้นิดหนึ่งนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ราศีกรกฎเนี่ยดวงคุณ ในวันนี้การงานถือว่ามีโอกาสที่ดี นะครับนะในด้านของการเงินก็ถือว่าได้เงินแต่ก็จะมีรายจ่ายด้วยเช่นกันให้ดูในเรื่องของสัญญาเอกสารนิดนึง นะครับความรักเก่าๆก็ถือว่าดีในวันนี้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ สิงห์ดวงคุณเนี่ย นะ การเงินก็มีเข้ามานะครับงานวันนี้ต้องระวัง อาจจะมีความเสียหายนู่นนี่นั่นนะเพื่อนก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่อาจจะสร้างปัญหา นะจันทร์ก็เป็น8ในดวงชะตาเนี่ยวันนี้คุณจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มอย่างเห็นได้ชัด อาจจะเป็นงานก็ได้เงินก็ได้ความรักก็ได้นะต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน <coughs> ชาวราศีกันเนี่ยต้องรอลุ้น คือดวงชะตาคุณเนี่ยนะเดี๋ยวพอประมาณ อาทิตย์วันที่14ไปแล้วเนี่ยนะ มีโอกาสที่จะมีโชคอย่างไม่คาดฝัน นะครับนู่นนี่นั่นนะเดี๋ยวพอหลังจากอาทิตย์ย้ายเนี่ยคุณก็ จะดีนะครับแต่ในเรื่องของการตำแหน่งหน้าที่การงาน นะในด้านของการเงินในช่วงนี้ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับแล้วก็ในเรื่องของความรักดีอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ราศีตุลดวงคุณเนี่ยโชคลาภมาเต็มอยู่แล้ว นะครับแต่ให้ระวังในเรื่องของผลประโยชน์การเป็นนายหน้า <coughs> ต่างๆนู่นนี่นั่นเนี่ย นะต้องระวังต้องมีสัญญาไว้นิดนึง ในดวงชะตานะครับส่วนในด้านของ การงานก็อาจจะมีศัตรูคู่แข่งก็เป็นธรรมดา นะในดวงชะตาคุณสุขภาพร่างกายก็ต้องระวัง นะครับการเงินก็มีทั้งรับทั้งจ่ายนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> พิจิก พิจิกเนี่ยการงานวันนี้ต้องระวังให้มากนะครับถ้าตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ให้เลื่อนไปก่อน จะดีนะส่วนด้านการเงินในวันนี้อาจจะเหนื่อยต้องขยันให้มาก นะครับดาวประจำตัวคุณก็ดีขึ้นแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนูชาวราศีธนูดวงชะตาคุณในด้านของการเงินถือว่ามีเงินเข้ามาดีให้ระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงนิดหนึ่ง นะครับการเงินก็มีเข้ามาก็ถือว่าดีนะ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร มังกรก็ถือว่าก็จะมีรายได้เข้ามานะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีนะครับในดวงชะตาสุขภาพร่างกายก็ต้องระวัง นะในช่วงนี้ไม่ควรเดินทางไกลยังไม่ค่อยเป็นผลดีในดวงชะตาคุณสักเท่าไหร่ นะครับในดวงนะส่วนในด้านของการเงินก็จะมีเงินเข้ามาอย่างที่บอกนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมอาจจะต้องขยันต้องเหนื่อยให้มากนะถึงจะมีเงินมีทองเข้ามานะครับและดวงชะตาคุณเนี่ยโชคลาภคือมันก็จะมีทั้งดีทั้งเสียนะก็ต้องระวัง นะครับการงานก็มีโอกาสประสบผลความสำเร็จนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ราศีมีนดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับวันนี้อาจจะเหนื่อยก็ต้องขยันอดทนให้มากจะประสบความสำเร็จ นะการเงินก็ถือว่ามีโอกาสที่ดี นะครับจะได้รับการช่วยเหลือนะเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ แต่ว่าดวงคุณในวันนี้โชคลาภมีเข้ามาก็อาจจะเก็บไม่ค่อยอยู่นะ ของชาวลัคนาราศี มีนนะครับ โอเคนี่ครบแล้ว12ราศีจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีด้วยเพิ่มเติมนะครับว่า ดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ <coughs> ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเพลงงิ้วโอ้ยดีใจมากเลยอาจารย์เจองิ้วแล้ว เจองิ้วแล้ว เดี๋ยวจะตัดต่อใส่ข้อความ นะเรื่องราวเป็นอย่างไร เวลาคุณฟังแล้วจะได้เข้าใจ นะเวลาคุณฟังงิ้วนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะมีภาพประกอบ แล้วก็จะมี คำบรรยายด้วย นะเท่าที่ สามารถที่จะฟังได้นะความเข้าใจ เดี๋ยวจะ ลุยให้ 40 นาทีประมาณ50นะคุณจะได้ฟังงิ้วเพลินๆเลย <laughs> ชึบ ใบที่1นะครับ ชึบ ใบที่2ชึบ ใบที่3นะให้เวลา10วิเจ๊งโง่ซาสีโง่ชิบป่อยก็จับนะคุณเลือกไพ่ใบที่1วันนี้คุณได้ครับ1ไม้เท้าสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จนะครับการเงินก็ถือว่าดี นะส่วนความรักก็จะมีเกณฑ์การเริ่มต้นนะครับที่ดี ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่2คุณได้ครับ7ดาบนะคือดวงชะตาใครก็แล้วแต่ที่ทำในเรื่องสิ่งที่ผิดกฎหมายการหลีกเลี่ยงภาษีนู่นนี่นั่นเนี่ยนะต้องระวังนะครับการเงินอาจจะมีคนมายืมเงินคุณสุดท้ายก็ไม่ได้คืน ส่วนในด้านของความรักเนี่ยก็ถือว่า อาจจะรักซ้อนนะครับได้เสียกันก่อนแต่งงานนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่3คุณได้ครับ ราชาถือไม้เท้า นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานของคุณดีประสบความสำเร็จ นะการเงินก็ดีนะครับแล้วก็ จะมีคนมาจีบคุณก็ได้นะหรืออาจจะมีความรักมาเรียนรู้นิสัยใจของคุณก็ได้นะครับ ก็ถือว่ามีเสน่ห์นะ โอเคอันนี้ครบแล้ว12ราศีนะครับถ้าท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียด ก็ติดต่อมาได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ